ดุกครับ อีดุก อีดุกใหญ่ครับ ปลาดุกใหญ่ครับผม ดุกใหญ่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งหัวมันครับ มาแล้วครับผม ใหญ่เลยครับ เบิ่งครับ อยู่ปะ อยู่ปะ ว้าย อยู่อยู่ครับ แต่ว่าตาย ปลาดุกครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผม ใส่เบ็ดครับ อดบ่ได้ครับมื้อนี้ ค่ำแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วครับ มาลองออกหมายเบิ่งครับ เหยื่อของเฮาก็เป็นไส้เดือนครับผม คลองนี่แหละครับ คลองน้อยๆ แล้วครับผม ลองใส่เบิ่งครับ แต่มันมีปลานะครับ เบ็ดถือมา 17 หลังครับมื้อนี้ครับ หกเนี่ยครับผม มันเป็นคลองน้อยๆ ครับ คลองเงี่ยขึ้นมาครับ ก็สิเจาะใส่แบบนี้แหละครับ มีทางใส่จักหน่อยครับผม เดี๋ยวไปเริ่มต้นจากทางผุ้นมาครับ ค่ำแล้วครับ ว่าสิบ่ออกมาแล้วครับ ย้านบ่มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ ย้านพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆ นะครับ ที่เคยกดติดตามนะครับ ย้านหนีเบิดครับ ตอนนี้ก็ลดลงลดลงครับ บ่ถึงหมายจักเทื่อดอกครับผม คือสิบ่ฮอดฝั่งนำเขาดอกครับ ออกหน้าอาทุกคนเพิ่นมาทีหลังเพิ่นก็ครบแล้วนะครับ แต่ว่าของผมนี่ยังบ่ทันได้ถึงครึ่งทางเลยครับ เปิดมาตั้งโดนแล้วครับผม ใส่กันเลยครับผม นี่นะครับ เจาะลงแนวนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ คอยลุ้นคอยยามนำกันครับ มื้อทีเดียวแล้วครับ มันค่ำแล้วครับผม ขอใส่ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันมื้อครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สบายดี สบายดี มาลุ้นยามเบ็ดนำกันครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าเนี่ยใส่เบ็ดอยู่ 10 กว่าหลังครับ 16 หลังครับ ถือมา 17 หลังครับ ใส่บ่เบิดครับ ค่ำก่อนนะครับ ลุ้นไปยามนำกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับผม เงียบครับเมื่อคืนบ่ได้มายามครับ มันหกนะครับก็เลยบ่ได้มาเมื่อคืนนะครับ ไปดูน้ำกันต่อครับผม ใส่กันยากครับผม หกครับปลายังครับนี่ โอ้ ตกน้ำตกน้ำ ปลาตองครับปลาตอง ปลาตองครับพ่อพี่น้อง ปลาตองครับผม อ้าวหลุดแล้วครับผม ไปแล้ว <laughs> โอ้ย หดได้แต้มแล้วครับยังไม่ได้แต้มเลย ไปก่อนแล้ว หลุดไปก่อนแล้วครับผม เอามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม ว่าสิเป็ดยังไงนะครับ โอ้ยเบิ่งแล้วก็เงียบๆครับ เอาอยู่ครับเอาอยู่ โอ้ยเพิ่นใส่อีโง่ไว้นี่ครับ ปกติป่าคลองนี่มันหลายนะครับ ติดอีโง่คนเบิดแล้วมั้งครับเนี่ยเอาอยู่ครับเอาอยู่ป่ายังครับดุนกันครับ ดุนกันครับผม ครับ โอ้ย ปลากระแยงครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ ครับผม ปลาเนื้ออ่อนครับ เอา เก็บแต้มครับ ดึงกระต่อครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ ใส่กับหกครับ ได้หลังนี่ หลุดครับ หกครับเป็นข้องน้อยๆหรอครับผม แต่ว่าหกคักครับ ไปลุ้นกันต่อครับ อู้ เดี๋ยวครับหลังนี่ หัวจุ่มน้ำด้วยครับ หัวจุ่มน้ำแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นอีหยังครับเบิ้งลุ้นกันอยู่ครับอยู่อยู่โอ้ย ดุกครับอีดุกอีดุกไงครับ ปลาดุกไงครับผม ดุกไงครับ เบิ้งครับเบิ้งหัวมันครับ เบิ่งครับ เบิ่งหัวครับผม ถูกไงครับผม เดี๋ยวออกกันครับ เดี๋ยวรุดอีกครับ มาแล้วครับผม ไงเลยครับ เบิ่งครับผม ครับผม บักไงเลยครับ โอ้เกือบเป็นโลครับนี่ เดี๋ยวไปสั่งมันครับอยู่บ้านครับว่ามันจะได้จะขีดนะครับตัวเนี้ย ดูไงครับผม เจ้าครับเจ้าหมานหมานตัวเดียวก็คุ้มครับ ไปชมกันต่อครับอีก ว่าจะหมานบ่ได้รุ่นบ่ครับโอ้ข้างกับหกครับ หัวจุ่มน้ำอีกแล้วครับหลังนี้ เบิ้งครับ จะอยู่บ่ครับเบิ้ง อยู่บ่ อยู่บ่ ว้าย อยู่อยู่ครับแต่ว่าตาย ปลาดุกครับ ปลาดุกครับผม โอ้ตัวใหญ่เติบครับแต่ว่าบ่ใหญ่ซ้ำตัวนั้นครับ ตัวนี้ก็ใหญ่เติบครับผม ลุ้นนำกันอีกครับผมอีกจุดหนึ่งครับหน้าฝายครับ หน้าฝายครับใส่เบ็ดไว้3หลังครับ แล้วก็ที่ดักกุ้งไว้ มุงดักกุ้งไว้นะครับหนึ่งครับผม ชมดอกไม้ครับ ดอกสวยสะพรั่งเลยครับผมเริ่มจะล้นแล้วครับ ชมบรรยากาศยามเช้านำกันครับผม ลุ้นเบ็ดยามเบ็ดนำกันครับ แถวนี้ปลาน้อยหลายครับ คือสีหลอนไว้อยู่ครับเบ็ด ผมบ่ได้มายามนะครับเมื่อคืนนี่ ว่ามันหกนะครับก็เลยบ่อยากมานะครับ ปลาสองตัว ฮะ เออ ปลาดุกสองตัวใส่อยู่คลองพุ่น เออ ไปเกี่ยวหญ้ากันครับมันไปเกี่ยวหญ้ากันมัน เห็นเพิ่นก็เลย เอื้อนถามนะครับ ว่าหมานบ่สันคนหูจักกันครับผม ออก หาอยากหากินแต่ละอาชีพครับ เลี้ยงงัวกับหาออกเกี่ยวหญ้าครับ หญ้าก็พอหลายอยู่นะครับมีหลายอยู่ครับหญ้าฝนก็ตกเรื่อยครับ หญ้าเต็มอยู่นะครับน้ำพอง เกี่ยวแป๊บเดียวก็ได้เป็นรถแล้วครับผม ไปลุ้นต่อกันครับ โอ้เบ็ดบ่ถือแล้วครับบ่มีความหวังแล้วเบ็ดตรงนี้ครับ เบิ่งที่แนวดักกุ้งครับดักปลาซิวไว้ครับ บ่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับหลังนี้ ผมยามมาแล้วครับสามหลังบ่ได้ทายถอดให้เบิ่งครับ บ่เข้าคือเก่าครับ ปลาบ่เข้าครับแถวนี้ เหยื่อบ่เด็ดบ่ครับ FC ท่านใดมีเหยื่อเด็ดครับบอกกันเด้อครับแนะนำเลยครับ ผมลองมาใส่หลายรอบแล้วครับตรงนี้ครับแต่ว่าปลาก็ยังบ่อนอยู่นะครับปลาซิวปลายังบ่อนอยู่เงียบๆอยู่ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ แต่ว่าขางคลองหกมากครับ หญ้าหวานครับเต็มเลยครับใส่เบ็ดบ่ได้นะครับ หาหมองใส่หญ้าครับช่วงนี้ครับหน้าฝนครับน้ำก็ไหลครับหญ้าก็ไหล แต่ท่านก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้กันเด้อครับ ขอบคุณ FC ที่เขามารับชมนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามาติดตามนะครับ จะได้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับมีความสุขความเจริญทุกคนครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ